การถามค้านเนี่ยผมพูดได้เลยว่ามันคือความคลาสสิก ของอาชีพทนายความ โดยเฉพาะทนายความสายว่าความอย่างเรา เพราะอะไร เพราะมันมีความยาก ยากที่ตรงไหน ยากที่การถามค้านมันคือการถามพยานอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งไม่ใช่พยานฝ่ายเราเอง แน่นอนว่าการที่เราถามพยาน ซึ่งไม่ใช่พยานของเราเนี่ย มันไม่สามารถที่เตรียมตัวและซักซ้อมก่อนได้ นั่นแหละคือความยากและความคลาสสิกของการถามค้าน มันจึงทำให้หลายๆ คนอยากรู้ว่าการถามค้านต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ต้องมีอะไรบ้าง วันนี้ผมก็จะตรงนี้ มาแนะนำกับทนายใหม่หรือหลายๆ ท่านเป็นทนายมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้เข้าสู่สนามว่าความอย่างจริงจัง สิ่งแรกนะครับที่ต้องมีสำหรับการเตรียมตัวถามค้าน นั่นก็คือวัตถุดิบ ผมใช้คำว่าวัตถุดิบนะ วัตถุดิบของอาชีพทนายความก็คือข้อเท็จจริง เปรียบเทียบกับสิ่งนี้ครับ อย่างเช่น เชฟเวลาเขาทำอาหาร สิ่งแรกที่เขาต้องมีคืออะไร คือมีวัตถุดิบ ส่วนเรื่องความสามารถและประสบการณ์เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเชฟต่อให้มากประสบการณ์ต่อให้มากฝีมือแค่ไหน ถ้าไม่มีวัตถุดิบในการปรุงอาหารเนี่ย มันก็ไม่มีทางที่จะรังสรรค์อาหารชิ้นนั้นออกมาให้รสชาติดีและสวยงามได้ การถามค้านวัตถุดิบของเราคือข้อเท็จจริง ผมบอกเลยว่าข้อเท็จจริงเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของอาชีพทนาย เพราะไม่ว่าจะเป็นการร่างฟ้องร่างคำให้การ หรือแม้กระทั่งการสืบพยาน เราต้องใช้ข้อเท็จจริงทั้งนั้น พอท่านรับคดีมาสิ่งแรกเลยที่ท่านต้องทำคือการสอบข้อเท็จจริง การรีดเอาข้อเท็จจริงจากลูกความให้ได้มากที่สุด อันนี้คือสำคัญมาก ยิ่งได้มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้เปรียบฝ่ายตรงข้าม เวลาฝ่ายตรงข้ามเอาพยานเข้ามาเบิกความ ไม่ว่าจะ5ปาก10ปาก เราต้องสามารถถามค้านให้ได้หมด ไม่ใช่ถามค้านได้เฉพาะปากตัวคู่ความเอง อาจจำเลยขึ้นเบิกความท่านถามเขาได้หมด ถามได้เยอะด้วยเพราะอะไรเพราะคนนั้นเขาเกี่ยวข้องกับคดีโดยตรงแต่พอเป็นพยานปากอื่นขึ้นมา เฮ้ยใครวะ คนนั้นเป็นใครวะคนนี้เป็นใครวะจะถามอะไรมันดีวะ เนี่ยคือสาเหตุของการที่เราไม่ได้มีวัตถุดิบหรือไม่ได้มีข้อเท็จจริงอยู่ในมือเพียงพอ ต่อให้นายกมันจะอยู่ตรงซอกหลืบอยู่บนต้นมะม่วงอยู่บนต้นมะพร้าว เราก็ต้องสามารถถามได้พยานอยู่ตรงนั้นไม่สามารถมองเห็นเหตุการณ์ได้ชัดเจน พยานอยู่ตรงนี้ไม่สามารถมองเห็น เหตุการณ์ได้ชัดเจนนี่คือ ความสำคัญของการที่เรารู้ข้อเท็จจริงมาก่อนรู้ข้อเท็จจริงเยอะ เนี่ยคือต้องมีเลยเรื่องของข้อเท็จจริงพยายามถามลูกความให้ได้เยอะที่สุด ประเด็นที่2เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน และต้องมีท่านต้องวางเป้าไว้เลยในการถามค้านนั่นก็คือจุดมุ่งหมายในการถาม ไอ้นี่สำคัญมาก ยกตัวอย่างเวลาศาลเขาดำเนินคดีเขามีคำพิพากษาเขาสืบพยาน เขายึดถือตามอะไร เขายึดถือตามอะไรครับ ประเด็น การทำคดีเขาต้องทำตามประเด็นของคดี ไม่งั้นก็จะมีนัดชี้สองสถานทำไมนัดชี้สองสถานก็คือการนัดกำหนดประเด็นข้อพิพาทการที่จะดำเนินคดีคดีใดคดีหนึ่งเนี่ยต้องมีการกำหนดประเด็นข้อพิพาทก่อน โจทก์ฟ้องยังไงจำเลยต่อสู้ยังไงนั่นถือเป็นประเด็นของคดีแล้วก็พิจารณาพิพากษาไปตามนั้น พิจารณาคดีนอกประเด็นได้ไหมไม่ได้ถามไปศาลก็ไม่รับฟังศาลไม่บันทึกศาลไม่จด พิพากษานอกประเด็น ก็อุทธรณ์ไม่ได้ต่อให้ศาลจะมีคำพิพากษาออกมาก็ตามอุทธรณ์ไม่ได้ถือว่าอุทธรณ์ นอกประเด็น ไม่ได้ว่ากล่าวมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้นนะก็ว่ากันไปในชั้นอุทธรณ์ นี่แหละเวลาทำคดีเนี่ยเขาจึงต้องทำตามประเด็น เวลาถามค้านเหมือนกัน เราต้องมีจุดมุ่งหมายในการถามมีจุดมุ่งหมายในการตั้งคำถาม จุดมุ่งหมายในการตั้งคำถามเนี่ยผมแบ่งออกเป็นประเด็นย่อย3ประเด็นดังนี้นะครับ ประเด็นที่1ถามเพื่อทำลายน้ำหนักพยานให้หมดไปโดยสิ้นเชิง อย่างเช่น พยานปากเนี่ยเป็นพยานเท็จแน่นอน เบิกความเท็จไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเบิกความไปเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นท่านต้องพยายามตั้งคำถามและใช้คำถาม ให้ศาลไม่เชื่อไม่รับฟังน้ำหนักพยานหลักฐานพยานปากนี้เลยโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่ว่า ถามแค่ทำลายน้ำหนักพยานหลักฐานแค่บางส่วนนะคือใช้ได้บางส่วนใช้ไม่ได้บางส่วนแต่ถ้าเป็นพยานหลักฐานเท็จเนี่ยเราต้องถามเพื่อ ไม่ให้ศาลรับฟังพยานปากนี้โดยสิ้นเชิง อันนี้คือประเด็นที่1ประเด็นที่2ถามเพื่อลดน้ำหนักความเชื่อพยานให้น้อยลง จะใกล้เคียงกับในประเด็นแรกใช่ไหมคือประเด็นแรกเนี่ยถามเพื่อลดน้ำหนักพยานหลักฐานโดยสิ้นเชิงถามเพื่อทำลายน้ำหนักพยานหลักฐานโดยสิ้นเชิงแต่ประเด็นที่2คือถาม เพื่อลดความเชื่อพยานให้น้อยลง อาจจะเป็นกรณีที่พยาน อาจจะรู้เห็นในเหตุการณ์บ้างแต่ว่ารู้แค่บางส่วน รู้ไม่หมดแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเฉพาะในคดีแพ่งนะเพราะว่ายกตัวอย่างเช่น กรณีที่พนักงานส่งสินค้า นำสินค้า ของโจทก์ไปส่งให้กับจำเลย แล้วเวลาส่งเห็นไหมอย่างพวกบริษัทขนส่งต่างเวลาส่งสินค้าเสร็จเขาก็จะมีเอกสารให้ผู้รับสินค้าเซ็นรับ ซึ่งบางทีก็มีการรับแทน นายกรเป็นคนสั่งซื้อพอไปส่งนายขอเป็นคนรับแทน ก็มีการเซ็นรับแทนกันได้โดยที่ผู้ส่งสินค้าเนี่ยคนส่งสินค้าเขาก็ไม่ถามหรอกว่าคุณเป็นใครคุณเกี่ยวข้องอะไรกับ ตัวผู้สั่งซื้อ เขาไม่มีการถามก็เซ็นได้แล้วเซ็นเสร็จเขาก็กลับ แล้วก็ถามสิตอนที่พยานคือคนส่งสินค้าเนี่ยไปส่งของเนี่ย เคยเห็นตัวจำเลยมาก่อนหรือเปล่าเคยรู้จักกับจำเลยมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้จักใช่ไหม แล้ววันที่ไปส่งของ ก็ไม่ใช่ตัวจำเลยเป็นคนรับ ใช่ไหม แล้วลายเซ็นเนี่ยที่เซ็นในเอกสารการเซ็นรับสินค้าเนี่ย เป็นลายเซ็นใครพยานก็ไม่สามารถยืนยันได้ไม่ทราบใช่ไหม เนี่ย คือเป็นการถามเพื่อลดน้ำหนักความน่าเชื่อถือของพยานปากนั้นๆให้ลดลง คือโอเคเขาเป็นคนส่งสินค้าจริงแต่เขาไม่สามารถยืนยันได้ว่าตัวผู้รับสินค้าคือใคร ถ้าจำเลยก็ต่อสู้เรื่องการรับสินค้ามาล่ะ เขาบอกว่าสินค้าที่สั่งซื้อเนี่ยที่โจทก์เอามาฟ้องเนี่ยเขาไม่เคยรับเลย เขาไม่ได้เป็นผู้รับแล้วเขาไม่ได้เป็นผู้สั่งซื้อด้วย เห็นไหม โจทก์นำสืบไม่ได้ว่าจำเลยเป็นผู้รับสินค้า ศาลก็อาจจะยกฟ้องได้ เพราะมันยังมีความน่าสงสัยอยู่นี่ ลายมือชื่อลายเซ็นก็ไม่ใช่ลายมือชื่อจำเลย และคนส่งของซึ่งเป็นพยานเองก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า คนรับคือจำเลย คือไปส่งของวันนี้พรุ่งนี้ก็ลืมแล้ว วันนึงไม่รู้ส่งของกี่ราย เนี่ยคือการถามเพื่อลดน้ำหนักความน่าเชื่อถือของพยาน มาต่อที่ประเด็นที่3ถามเพื่อเสริมประเด็นของฝ่ายที่ถามค้านให้ดีขึ้น คืออะไรเชื่อว่าประเด็นนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินกัน ถามเพื่อเสริมประเด็นของฝ่ายที่ถามค้านให้ดีขึ้น อย่างเช่น เราต้องการเอาพยานของเราเนี่ย เข้าเบิกความ ในประเด็นเรื่องนี้ในเรื่องเรื่องนี้แต่พยานของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่ได้เบิกความถึงประเด็นเรื่องนี้เอาไว้เลย แล้วทำยังไงอ่ะมันจะเจือสมกันสอดรับกัน ยกตัวอย่างท่านถ้าท่านเป็นทนายจำเลย โจทก์เอาพยานเข้าเบิกความแต่พยานของโจทก์ไม่ได้เบิกความถึงเรื่อง ที่ท่านกำลังจะพูดถึงต่อไป เราก็ต้องไปถามปูพื้นไว้ ก่อนพอถึงคิวที่เราเอาพยานของเราเข้าเบิกความก็จะได้เบิกความให้มันเจือสมกับ พยานโจทก์เมื่อพยานโจทก์พยานจำเลยเบิกความเจือสมกันเป็นยังไงฮะ มันก็จะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือศาลก็จะเชื่อถือพยานของเรามากขึ้น ยกตัวอย่าง เรื่องหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นโจทก์ฟ้องจำเลยในเรื่องผิดสัญญา แต่จำเลยให้การต่อสู้ว่า เฮ้ยนิติกรรมนั้นเป็นนิติกรรมอำพราง ในทางพิจารณาโจทก์ก็เอานายกกับนายขอซึ่งเป็นบุคคลที่ลงลายมือชื่อเป็นพยานในสัญญามาเบิกความ ท่านเป็นทนายจำเลยท่านจะแก้ประเด็นนี้ยังไง ถ้าเกิดข้อเท็จจริงปรากฏว่าในวันทำสัญญานอกจากนายกนายขอที่เป็นพยานแล้วก็ยังมีนายคอนายงอซึ่งอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่ลงลายมือชื่อเป็นพยาน ทนายจำเลยก็เอานายคอนายงอเนี่ยมาเบิกความต่อศาล แต่ในขณะที่พยานโจทก์คือนายกนายขอเข้าเบิกความเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของนายคอและนายงอเลยเนี่ย เราเป็นทนายจำเลยเราก็ต้องถามสิ ถามค้านนายกกับนายขอว่าในวันที่ทำสัญญาและในวันที่พยานลงลายมือชื่อเป็นพยานเนี่ย ในขณะนั้นมีนายคอกับนายงออยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหม เนี่ยเพื่อที่เราจะเอาคำเบิกความตรงนี้ ไปใช้เป็นประโยชน์ ในชั้นต่อไป ถ้าเป็นเรื่องจริงนายกกับนายขอต้องบอกว่าใช่ ในขณะที่ทำสัญญามีนายคอกับนายงออยู่ในเหตุการณ์ด้วยเข้าทางเลยทีเนี้ย พอเราเอานายคอกับนายงอเข้าไปเบิกความ มันก็จะมีความน่าเชื่อถือไง ซึ่งถ้าเราไม่ได้ถามค้านในกในขอก่อนเนี่ยการที่อยู่ดีๆเราจะเอาในคอในงอมาเบิกความว่าอยู่ในเหตุการณ์เลยโดยที่ไม่มีบุคคลอื่นมายืนยันหรือมารองรับ น้ำหนักความน่าเชื่อถือมันก็จะน้อยลง นี่แหละคือ เหตุผลและความสำคัญของการถามค้านเพื่อมาเสริม ประเด็นของตัวเองเพื่อมาเสริม พยานของฝ่ายที่ถามค้านให้ดีขึ้น นี่คือความสำคัญของประเด็นที่3นะครับ มาที่ประเด็นสุดท้ายของหลัก ในการเตรียมตัวถามค้าน นั่นก็คือเรื่องของปฏิภาณไหวพริบและประสบการณ์ แน่นอนครับว่าปฏิภาณไหวพริบเนี่ยมักจะมาพร้อมกับ ประสบการณ์ ถ้าเรามีประสบการณ์เยอะแล้วเคยผ่านการว่าความเคยผ่านการ ถามพยานมาเยอะ เราต้องมีปฏิภาณไหวพริบในระดับหนึ่ง อย่างเช่นเวลาเราถามพยานแต่พยาน ตอบในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราต้องการ เราต้องสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์แก้ไขปัญหานั้นได้ เพราะถ้าเราปล่อยไว้อย่างนั้น คดีเราอาจจะเสีย และเป็นประโยชน์กับฝ่ายตรงข้ามได้ นั่นแหละคือเรื่องของปฏิภาณไหวพริบที่ต้องมีในอาชีพทนายความ นะแต่ส่วนเรื่องประสบการณ์นั้น อาชีพทนายความเนี่ยผมบอกเลยว่า ใจร้อนไม่ได้5 ปีเป็น10 ปีเก่งอันนี้เป็นเรื่องจริงผมพิสูจน์มาแล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่ายุคนี้เป็นยุคของการเรียนรู้ การเรียนรู้ที่ดีคือเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น และแหล่งเรียนรู้มันเยอะมาก อย่างเช่นวันนี้ผมมีประสบการณ์ในการว่าความมา10 กว่าปีเนี่ยผมก็มาถ่ายทอดท่านก็มาเรียนรู้ได้ ผมก็ยินดีที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกท่าน แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย มันอยู่ที่การฝึกฝนและความตั้งใจ ถ้าทุกท่านมันฝึกฝนและมีความตั้งใจที่มากพอท่านจะเป็นทนายที่เก่งได้ สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้ในเรื่องของการถามค้าน อย่าลืมไปฝึกด้วยนะครับ เพราะทนายใหม่ต้องได้ความ สวัสดีครับ
Wow.